เมื่อกี้เขามาด่า
เปิดไมค์ก็ได้ครับ
ทำการ
เสียงไม่ไหวจริงๆอ่ะ โอเคครับผม
เมื่อกี้เราปิดไมค์ไปแล้ว
จะบอกว่าเมื่อกี้เขาว่าอะไรผมไม่รู้ผมเดินเข้าไปหาเขาแล้ว
โอ้พี่ที่จะไปเล่นดำมีเชื่อว่านี่ดำมีเชื่อจอกอะเสี่ยว
ไม่งั้นคุณจะชิบหายเสียงคุณจะชิบหายเอาแล้วว่ายังจะฝืนพูดกับพวกเราอยู่เนี่ย พิมพ์ก็ได้นะ
ไม่ไง
อ่านง่าย
เขาอาจจะขี้เกียจพิมพ์แล้ว
ผมอยากโดนฟ้องครับผมอยากโดนฟ้องฟ้องผมทีดิเชี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ยอ้วนคอดำเล่นหลังคอมคอดำไอ้เหี้ย
โหวตคลิกโหวตคลิกเลยโหวตคลิกเลย
อะไรอ่ะ
นั่นแหละโหวตโหวต
อี
อ๋อโอ
ซาพิโร ทำไมชื่ออ่านยากเลย
ครับ ใช่ผมคงสงสัยว่าผมทำไมถึงทำชื่ออ่านยากขนาดนั้น
คนเป็นใครฮะชื่อผมอ่านยาก
โอเค
หมายถึงชื่อเราหมายถึงชื่อเรา
อ๋อ
เรียบร้อย
โอเค
คุณฮานะนี่หว่า คุณฮานะนี่หว่าหรือว่าดีครับ